เพื่อนไม่ได้ขนม
นี่แล้วมันจะออกตัวนี้แล้ว
<laughs> เพื่อนใหม่มาแล้วนี่ อ่ามาหาสบายดีผู้กวางอยู่เมื่อกี้นี่ ดงลิงพี่น้องดงลิงเด้อ ตัวน้อยตัวใหญ่เนาะ เอาหมากับพ่อหมาวะนี่ โอ้ โอ้หัวหน้าหัวหน้าผู้บ่าวเนี่ยอยู่เทิง สังเกตการณ์ อ่า เอาให้แน่ขอจะมีบ่
เบิดเลยลูกเกิบให้ลูกแกไม่เด้อ ลูกเกิบ
เออ
ว่าว่าเนี่ยมาว่าเนี่ยมา ไปลืมเกิบ
<laughs>
แอบซื้อขนมมาเลย
ว่านี่เด้หันขาเขาอยู่
ย่านมันไล่
หันหน้าหันขาอยู่
มันมันมากูถือมามันก็ไล่กู
โอ้ยก็บ่ปานนั่นดอก <laughs> รอคอยตามหลังแซวแซวพี่น้องเอ้ยมาทำบุญเนาะ โอ้ย ไปหานขนมแล้วบ่นี่ เสียงเอื้อนไปขนมจะแตกแล้วบ่ ดงลิงพี่น้องดงลิงเด้อทำบุญ พาพี่พาน้องมาทำบุญมานี่เต็มขั้นหนึ่ง น่ะ หายังให้ลูก